คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่รู้ตัวเองว่าเอ้ยเราอะทำด้านนี้ได้ เราทำการพูดได้ เราเก่งด้านการตัดต่อรูปได้ เราโพสได้นะ เราไปเที่ยวเราก็พูดได้นะ แต่พอให้เรานะคะ ออกมาสร้างเป็นอาชีพตัวเอง เรากลับดันไม่กล้านะคะ แต่ถ้าเรารู้ข้อนี้นะคะ ทำให้เราได้กล้านะคะ ว่าเราอะสามารถที่จะทำได้ เราสามารถที่จะรวยได้ นี่ก็คือความกล้าอย่างหนึ่งนะคะ คือกล้าคิดนะคะ กล้าคิดว่าเราอะรวยได้สำเร็จได้นะคะ พอเรากล้าคิดนะคะ เราก็จะมีความแบบกล้าที่จะเชื่อค่ะ เชื่อ พอเรากล้าเชื่อแล้วเราก็จะลงมือทำค่ะ เมื่อเรากล้าคิดกล้าเชื่อ กล้าลงมือทำเมื่อนั้นเงินก็กล้าเข้ามาหาคุณเช่นกันค่ะ